สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่เยาวราชกันอยู่นะครับ พาทุกคนมาเที่ยวเหมือนเดิมครับ สนุกสนานเฮฮา ก็ปิดถนนไว้มาหนึ่งเลนนะครับ ออกมาหนึ่งเลนนะเพื่อให้คนได้เดินนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อให้คนได้เดินจับจ่ายเดินเที่ยวซื้อของ มีคนมาขายของเยอะแยะครับ มีทั้งบ๊ะจ่าง มี ทุกอย่างนะดูแล้วนะ ก็อยากกินอะไรก็เลือกได้เลยครับ มีทั้งฝรั่งทั้งจีนที่มาเที่ยวกันนะ ทั้งแขกทั้ง ทุกชาตินะที่ดูแล้วนะ สามารถที่จะเดินกินลมชมวิวออกกำลังกายซื้อกินไปเดินไปก็ได้ครับ อาหารก็รสชาติ ดี ตามภาษา ไทยภาษาจีน รสเด็ดรสจัด ถูกเล่นคนไทยถูกเล่นต่างชาติ ไม่อย่างนั้น ที่นี่จะไม่มีชื่อเสียงครับถ้าไม่มีของดีนะ คนก็มา เที่ยวกันตลอดทั้งวันทั้งคืนนะ ใครอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนถ้าอยากมาก็มาได้ครับ เยาวราชเป็นที่เที่ยวติดอันดับของเมืองไทยอีกที่หนึ่ง ไชน่าทาวน์ไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้เราก็เดินไปตามตลาดกับ เยาวราชนะครับ ตามถนนเยาวราช เห็นไหมครับมีคนข้ามถนน เขาก็ปิดถนนเป็นช่วงๆนะครับรถก็ บางเวลาก็น้อย คลิปนี้เราถ่ายด้วยกล้อง Insta 360 X4 นะครับมุมสูง ถ่ายได้สวยงามมากครับ ซื้อกล้องตัวเดียวนี่คุ้มค่า เรามาดูเลขกันนะครับเมื่อที่แล้วห้อง VIP รายปีเนี่ยเน้น3จับ30 36 35 37ออก36นะครับ ใครสนใจก็ เชิญนะครับที่ ช่อง แอดกระมายvarietyครับ ยูนะครับ ที่แอปแดงนะ ส่วนนี้ก็คือเลขเด่นล่างงวด ใหม่นะครับ16 เมษายน 68ครับเดี๋ยวก็จบคลิปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์